สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าเราทุกคนเนี่ยต่างก็อยากจะมีอำนาจกันทั้งนั้นเลยเนาะ อยากจะควบคุมชีวิต ควบคุมสิ่งต่างๆ รอบตัวให้ได้ดั่งใจ แต่เอ๊ะ เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่าถ้าพลังที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากการพยายามไปควบคุมทุกอย่าง แต่กลับมาจากการยอมรับขอบเขตของมันแทนล่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เป็นแนวคิดที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของพวกเราไปเลยก็ได้ ลองถามตัวเองกันดูนะครับว่า เคยรู้สึกเหนื่อยมากๆ กับการพยายามจะ control ทุกอย่างให้เป็นไปตามที่เราต้องการไหมครับ ไอความรู้สึกเหนื่อยๆแบบนั้นนะครับ มันคือสัญญาณเตือนเลยนะ ว่าเราอาจจะกำลังใช้พลังงานไปผิดที่ผิดทางคำถามที่เห็นอยู่นี้เลยสำคัญมากๆครับ เพราะมันเหมือนเป็นประตูบานแรกเลย ที่จะพาเราไปเจอกับอำนาจในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เอาละครับ ในส่วนแรกนี้เรามาเริ่มกันที่การตั้งคำถามกับสิ่งที่ดูเหมือนเราจะคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือคำว่าอำนาจนั่นเอง ว่าจริง ๆ แล้วอำนาจที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันคือการที่เราสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ จริงเหรอ เรามาลองหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ คือในโลกที่มันซับซ้อนวุ่นวายแบบนี้เนี่ยนะครับ ทักษะที่อาจจะสำคัญกว่าการพยายามเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างไปซะหมด ก็คือสิ่งนี้แหละครับ ความสามารถในการรับรู้ขอบเขต พูดง่ายๆก็คือ การรู้ว่าอะไรที่เราพอจะเปลี่ยนมันได้ และอะไรที่เราทำอะไรกับมันไม่ได้เลยทำได้แค่ยอมรับมันไป มันเหมือนกับเรื่องพระอาทิตย์ตกดินเลยครับ เราไปห้ามไม่ให้มันตกไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เราเลือกได้ก็คือ จะนั่งดูความสวยงามของมัน หรือจะหัวเสียว่าทำไมมันมืดเร็วจัง การเข้าใจเส้นแบ่งตรงนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปัญญาที่แท้จริงเลย โอ้โห สไลด์นี้สรุปแก่นของเรื่องทั้งหมดได้ดีมากๆเลยครับ ลองดูภาพทางซ้ายก่อนนะครับ นั่นคือภาพของอำนาจแบบที่เราคุ้นเคยกันดี ก็คือการพยายามจะไปควบคุมคลื่นลมภายนอกให้ได้ แต่ทีนี้ลองหันมาดูภาพทางขวาครับ นั่นคืออำนาจที่มันลึกซึ้งกว่าเยอะเลย คือการสร้างความสงบขึ้นมาในใจเรานี่แหละ แม้ว่าคลื่นลมข้างนอกมันจะยังอยู่ก็ตาม มันคือการเปลี่ยนจากการพยายามควบคุมเหตุการณ์ มาเป็นการควบคุมความหมายที่เราให้กับเหตุการณ์นั้นๆ แทนครับ พอเราพูดถึงขอบเขตที่มันควบคุมไม่ได้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีกำแพงอยู่ สี่ ด้านครับ เป็นกำแพงที่มนุษย์เราทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าเราจะพยายามหนักแค่ไหนก็ตาม กำแพงพวกนี้คืออะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ และนี่แหละครับกำแพงทั้ง สี่ ด้าน หรือที่เราเรียกว่าสัจธรรม สี่ ประการ ความแก่ ความเจ็บ ความตาย และความพลัดพราก คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรนะครับ แต่มันคือความเป็นจริงของชีวิตที่เข้ามาท้าทายความต้องการควบคุมของเราแบบสุดๆเลย เพราะการไม่ยอมรับมันนี่แหละครับ คือที่มาของความทุกข์ใจแบบมหาศาลเลย ไม่ว่าเราจะรวยล้นฟ้าหรือมีอำนาจแค่ไหน สุดท้ายแล้วเราทุกคนก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงข้อนี้เหมือนกันหมด ภาพนี้สะท้อนความพยายามของพวกเราได้ดีมากเลยนะ เรามีอุตสาหกรรมชะลอวัยที่มูลค่าแบบโอ้โห มหาศาลเลย ที่พยายามจะหยุดเวลาเอาไว้ เพราะสังคมเรามองว่าความแก่คือความพ่ายแพ้ แต่ลองคิดดูดีๆนะครับ สิ่งที่เราทำได้มันคือการชะลอผลกระทบของมันเท่านั้นเอง เราไม่สามารถเอาชนะธรรมชาติได้เลย นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการต่อสู้ที่เราไม่มีวันชนะ โอเค ในเมื่อการพยายามสู้กับความเป็นจริง มันทั้งเหนื่อย แล้วก็ไม่มีวันชนะด้วย แล้วเราควรจะทำยังไงดีล่ะคำตอบอาจจะไม่ใช่การพยายามให้หนักขึ้น แต่คือการเปลี่ยนมุมมองไปเลยครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่า เราจะเปลี่ยนจากการต่อสู้ไปสู่การทำความเข้าใจมันได้ยังไง ลองหยุดแล้วก็คิดกับคำถามนี้สักครู่นะครับ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่เรายังยึดมันไว้อยู่ ชื่อเสียงเหรอ เงินทอง ความสำเร็จ คำถามนี้ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เรากลัวนะครับ แต่มันช่วยให้เราได้เห็นภาพชัดขึ้นว่า อะไรคือสิ่งที่เราให้ค่ากับมันจริง ๆ ในชีวิต แล้วคนรอบๆตัวเราล่ะครับ คนที่เรารัก ถ้าพรุ่งนี้เขาจะไม่อยู่แล้ว วันนี้เราทำดีกับเขามากพอหรือยัง เราได้บอกรัก ได้ขอบคุณ หรือได้เคลียร์เรื่องที่เข้าใจผิดกันไปแล้วหรือยังคำถามนี้เหมือนมาช่วยเตือนสติเราเลยครับว่า อย่ารอจนมันสายเกินไปที่จะทำดีต่อกัน และสุดท้าย งาน ตำแหน่ง หรืออะไรก็ตามที่เราใช้เป็นหลักยึดในชีวิต ถ้าพรุ่งนี้มันหายวับไปเลย เราจะยังยืนอยู่ไหวไหมคำถามนี้ไม่ได้จะแช่งนะครับ แต่มันกำลังท้าทายให้เรามองหาที่พึ่งที่มันมั่นคงกว่านั้น ซึ่งก็คือที่พึ่งภายในใจของเราเองนี่แหละครับ การตั้งคำถามแบบนี้คือการเริ่มต้นสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งจากข้างใน เอาละพอเราเข้าใจแล้วว่าทำไมการยอมรับมันถึงสำคัญ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วจะทำยังไงล่ะ ใช่ไหมครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูวิธีง่าย ๆ เลย ที่เราสามารถฝึกพลังแห่งการสังเกต เพื่อสร้างการยอมรับให้เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันของเราครับ เราไม่ต้องเริ่มจากเรื่องอะไรใหญ่โตเลยครับ แค่ลองสังเกตสิ่งง่าย ๆ รอบตัว อย่างกาแฟแก้วนี้ ตอนแรกมันร้อนนะ แต่ตอนนี้มันเย็นลงแล้ว แค่การเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตรงหน้า โดยที่ไม่ไปตัดสิน ไม่ไปหงุดหงิดกับมันน่ะ นี่แหละครับ คือบทเรียนแรกที่ทรงพลังมากในการฝึกยอมรับความจริงที่ว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่กับสิ่งของภายนอกนะครับ ลองสังเกตอารมณ์ของเราดูสิครับ เมื่อเช้าเราอาจจะอารมณ์ดีมากๆ แต่ตอนนี้อาจจะรู้สึกเฉยๆ หรือหงุดหงิดไปแล้วก็ได้ การแค่เห็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า มันคือการฝึกยอมรับความไม่แน่นอนของโลกข้างในตัวเราเองเหมือนกันครับ และนี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือการเปลี่ยนบทสนทนาในหัวของเรา จากการถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นเหยื่อของสถานการณ์ ให้เปลี่ยนไปเป็นการรับรู้อย่างเรียบง่ายว่า อ๋อ มันเปลี่ยนไปแล้ว แค่นี้เลยครับ แค่เปลี่ยนจากคนถามที่กำลังทุกข์ใจ มาเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ยอมรับความจริง นี่แหละครับ คือการทวงอำนาจที่แท้จริง กลับมาสู่ตัวเรา แล้วถ้าเราทำแบบนี้ได้ ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปในทางไหนบ้าง หลายคนอาจจะคิดว่าการยอมรับคือการยอมแพ้นะครับ แต่จริงๆ แล้วมันตรงกันข้ามเลย มันคือกลยุทธ์ในการใช้ชีวิตที่ฉลาดมากๆ และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งเลยทีเดียว ผลตอบแทนของการยอมรับคืออะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะ มันเปลี่ยนความกลัวว่าจะสูญเสีย ให้กลายเป็นความใส่ใจในปัจจุบันแทน เราจะดูแลคนรอบข้างดีขึ้นมาก เพราะเรารู้แล้วว่าเวลามันมีจำกัดนะ เราจะหันมาลงทุนกับสินทรัพย์ภายใน คือจิตใจที่สงบและแข็งแกร่งมากกว่าของนอกกาย และที่สำคัญที่สุดเลยคือ เราจะสามารถชื่นชมคุณค่าของทุกช่วงเวลาได้อย่างแท้จริงครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าอำนาจที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่การพยายามไปบังคับโลกให้เป็นไปตามใจเรา แต่มันคือการค้นพบอิสรภาพจากการยอมรับโลกว่า มันก็เป็นของมันอย่างนั้น การยอมรับขอบเขตของความเป็นมนุษย์นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการมีอำนาจเหนือชีวิตของเราอย่างแท้จริงท่ามกลางทุกความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ไป ขอบคุณมากครับ